ทุกคนมีเรื่องเล่าค่ะ แล้วเราก็เล่าเรื่องได้ แต่จะทำยังไงให้เรื่องเล่าของเรานั้นทรงพลัง เพื่อไปใช้ในเชิงธุรกิจ การสร้างแบรนด์ การให้การศึกษา สร้างความบันเทิง หรือแม้กระทั่งขับเคลื่อนสังคมนี้เพื่อให้สังคมดีขึ้น นึกง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดคุณอ่านนิยายสักเรื่อง แล้วก็อยากไปดูหนังต่อ แล้วก็อยากไปเล่นเกมที่เขาทำเพิ่ม หรือแม้กระทั่งไปสวนสนุก เพื่อทำให้รู้สึกว่าคุณหลุดเข้าไปอยู่ในโลกเนื้อหานั้นอย่างเต็มที่ นั่นแหละค่ะ คุณกำลังอยู่ในโลกของ Transmedia Storytelling เราจะมาถอดรหัสการเล่าเรื่องแบบนี้กัน แล้วสุดท้ายเมื่อจบคอร์ส คุณจะสามารถเล่าเรื่องได้ด้วยแบบของคุณเองค่ะ หัวใจของการเล่าเรื่องข้ามสื่อคือการสร้างปฏิสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมค่ะ เพราะฉะนั้นนอกจากสร้างความบันเทิงได้แล้ว เขายังสามารถถูกนำไปใช้เพื่อขับเคลื่อนสังคมทำให้คนมีส่วนร่วม อยากมีพฤติกรรมร่วม แล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสังคมได้จริง ถ้าในเชิงธุรกิจเราก็สามารถออกแบบเนื้อหาที่เหมาะกับกลุ่มเป้าหมายที่แตกต่างกันได้ เรื่องราวที่ทำให้คนผูกพันใกล้ชิดกับสินค้าและบริการของเราทำให้เกิดแฟนพันธุ์แท้และแบรนด์ loyalty ได้ค่ะ เราจะทำให้คุณเข้าใจและสามารถใช้จินตนาการกับสื่อทุกประเภทได้อย่างเต็มที่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อวิทยุ สื่อโทรทัศน์ ออนไลน์ Interactive Media ภาพยนตร์ โฆษณา หรือสื่อทุกประเภทที่อยู่รอบๆตัวคุณ เราจะทำให้คุณรู้ว่าถ้าคุณใช้จินตนาการที่จะใช้สื่อและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ คุณจะเล่าเรื่องที่ดีได้อย่างไร คนทุกคนมีความแตกต่างกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศ อายุ ความคิด ทัศนคติ ไลฟ์สไตล์ หรือที่ที่เขาอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าอยากสื่อสารให้ตรงเป้าหมายแล้วก็เราต้องรู้จักเขาก่อน วิชานี้จะสอนให้คุณรู้จักการวิเคราะห์ผู้รับสาร สร้าง persona แล้วก็เรียนรู้ว่าเราจะสร้างปฏิสัมพันธ์กับเขาอย่างไร เพราะถ้าเราทำได้ เขาก็จะมีประสบการณ์ร่วมกับเรา ถ้าคุณเป็นนักธุรกิจที่อยากใช้การเล่าเรื่องเพื่อสร้างสัมพันธ์กับลูกค้า ถ้าคุณเป็นนักเรียนนักศึกษาที่อยากเล่าเรื่องที่ดีให้เป็น ถ้าคุณเป็นคนสื่อที่กำลังมองหาความแตกต่างด้วยการเล่าเรื่อง ถ้าคุณเป็นนักขับเคลื่อนสังคมที่อยากใช้พลังจากการสื่อสารเพื่อเปลี่ยนแปลงโลกนี้ได้จริงๆ ที่นี่เป็นวิชาของคุณ เป็นพื้นที่ของคุณค่ะ มาค่ะ มาเรียนรู้ด้วยกัน เพราะเราไม่ควรหยุดแค่เราอยากเล่าเรื่อง แต่เราควรรู้ว่าจะเล่าเรื่องที่ดีอย่างไร